สารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สอง สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
Attention please. The arriving train is the rapid train number one seven one from Krung Thep Apiwat to Su-ngai Kolok. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number two. Thank you.
มารอชมขบวนรถคู่ขวัญเข้าสถานี Banpong นะครับ ก็จะเป็นขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กับรถด่วนพิเศษ สี่สิบ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งวันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะครับช่วง
ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานี Banpong ในชานชาลาที่หนึ่ง
บุญเดือนสิบของ
เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่
ภาคใต้นะครับ
สี่สิบ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์
ช้าอยู่ สิบสี่นาทีฮะ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
สี่ศูนย์จะเข้ามาก่อนครับ เข้ามา
และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รอเวลา อยู่ประมาณสัก สองสาม นาทีฮะ
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง
สี่ศูนย์มานู่นแล้วนะครับ
สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับ <laughs> พอมาหน่อยฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่ ต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำหรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สอง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ส่วนกันที่บริเวณปลายชานด้านใต้ครับ ไม่ขออภัยนะครับด้านเหนือ
ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง
ผู้โดยสารก็ยังหนาแน่นนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
ผู้โดยสารหนาแน่นนะครับยืนกันเต็มรถเลย
ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่
นี่ยืนทุกตู้นะฮะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ